แฉกลลวงข้อสอบ TOEIC ปี 2024 นักเรียนคะในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อสอบ TOEIC แบบใหม่นะคะหรือว่า the new TOEIC ค่ะ บางคนเนี่ยวางแผนว่าจะไปสอบแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันประกอบไปด้วยกี่ part นะคะแล้วก็แต่ละ part เนี่ยมันหลอกเราอย่างไรบ้าง ก่อนจะไปดูข้อสอบกันค่ะนักเรียนค่ะ ต้องรู้ก่อนว่าข้อสอบจริงๆเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ section แบ่งเป็นกี่ part กันแน่นะคะ overview ก่อนนะ TOEIC เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 200 ข้อนะคะใช้เวลาสอบเนี่ยทุกคนมีเวลาเท่ากันคือ 2 ชั่วโมงด้วยกันเต็มๆค่ะ โดยข้อสอบจะมีอยู่ 2 ส่วนใหญ่ๆค่ะ คือส่วนของ listening หรือการฟัง และส่วนของ grammar reading ค่ะ หรือว่า part อ่านนั่นเองค่ะ โดยมี listening 100 ข้อ และ grammar reading อีก 100 ข้อนะคะ แต่ถ้าจะ break ลงมาว่าเฮ้ยข้อสอบจริงๆมีอยู่กี่ part กันแน่นะคะ แบ่งเป็น 7 part หลักๆ ด้วยกันค่ะ โดยที่ listening จะกินไปทั้งหมดอยู่ 4 part แรกนะคะ และ 3 part หลังคือ grammar reading นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูดิวจะขอพูดถึงตัวข้อสอบก่อนแล้วกันนะว่า ข้อสอบแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง และต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ เอาแบบ overview คร่าวๆก่อนค่ะ part ที่ 1 เนี่ยคือ part ที่ชื่อว่า photos หรือเป็น part รูปภาพค่ะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ข้อ เป็น part ที่ไม่ยากเกินไปทุกคนทำได้นะคะ part นี้คือง่ายมากค่ะ เราแค่ดูรูปภาพแล้วฟังเสียงค่ะ แล้วเลือกข้อที่ตรงกับภาพที่สุดนั่นเองนะคะ ส่วน part ที่2นะเป็น part ที่ชื่อว่า question response หรือว่าการถามตอบสั้นๆค่ะ ซึ่ง part ที่2เนี่ยนะคะเป็น part ที่จะเริ่มยาก และจะเริ่มมีการหลอกลวงเรามากขึ้น หลอกยังไงเดี๋ยวข้างหลังจะเล่าให้ฟังนะคะ part ที่2นะคะมีอยู่ 25 ข้อ part ที่3เนี่ยเป็น part ที่ชื่อว่า conversations หรือการคุยกัน 2 คนแบบยาวนิดหน่อยกันประมาณสักครึ่งนาทีนะคะ มี 2 คนคุยกัน หรือบางทีเนี่ยบางข้อก็มีอยู่ 3 คนนะคะ ซึ่ง 3 คนคือยากจริงๆนักเรียนค่ะ part ที่ 3 มีอยู่ 39 ข้อค่ะ ซึ่งอีก 30 ข้อใน 100 ข้อนี้เนี่ยจะอยู่เป็น part สุดท้ายคือ part ที่ชื่อว่า short talks หรือการคุยคนเดียวแบบสั้นๆค่ะ มันจะเป็นอะไรบ้างเป็นทั้งแบบ radio ประกาศในห้าง หรือแม้แต่การพยากรณ์อากาศก็อยู่ใน part นี้เหมือนกันนะคะ และที่ยากที่สุดคือในข้อหลังๆเนี่ยก่อนจะถึงข้อ100นะ จะมีรูปภาพประกอบด้วยค่ะซึ่งเราต้องฟังไปด้วยและดูรูปภาพไปพร้อมกันเพื่อตอบคำถามนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า 100 ข้อแรกไม่ง่ายเลยนะคะ กับการฟังแล้วก็ตอบคำถามค่ะ ใน part นี้เนี่ยทุกคนจะเข้าห้องสอบพร้อมกัน แล้วก็ฟังจนกว่าเทปจะจบนะฮะ แล้วเราจะเริ่ม part ที่ 2 คือ part ต่อไปคือ part ของ reading ค่ะ reading เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 part ด้วยกันนะฮะ1ค่ะ คือ part ที่ชื่อว่า incomplete sentences นะฮะ คือประโยคเนี่ยมันก็จะให้เราเติมคำเข้าไปค่ะ มีอยู่ 4 choice ต่อข้อค่ะ A B C D ค่ะ ตรงนี้เนี่ยความยากคือมันสอบทั้งเรื่องของ grammar และคำศัพท์ค่ะ แต่ part นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น part ที่เราทำคะแนนได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสกับ part นี้เยอะๆนะคะ พอผ่านไป 30 ข้อแรกของ incomplete sentences นะคะจับต่อด้วย part ที่ 6 ค่ะ ซึ่งมี 16 ข้อนะคะ 16 ข้อนี้นะคะ เราจะเติมประโยชน์แล้วก็เติมคำเข้าไปใน text ค่ะ โดยที่ข้อที่ยากที่สุดเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นข้อไหนนะ แล้วก็แบบเด็กทำไม่ค่อยได้กันเลยค่ะ พอจบ part ที่ 6 นะฮะ เราจะเป็น part ที่ยากที่สุด นั่นคือ part ของ reading นั่นเองค่ะ ที่เราจะอ่านเต็มๆเป็น part ที่ชื่อว่า reading comprehension หรือว่าอ่านอย่างเดียวนั่นเองค่ะ มีทั้งหมดอยู่ 56 ข้อที่เหลือจนกว่าจะถึงข้อ 200 เลยนะคะ และใน part reading เนี่ยยังแบ่งไปอีก 3 ย่อยด้วยกันค่ะ คือมี passage เดี่ยว อ่าน1 passage แล้วตอบคำถาม มี passage คู่ และยังมี 3 passage ด้วยค่ะ ความยากสุดคืออันสุดท้ายนะคือ3 passage คือยากมากๆ เพราะมันยาวและได้คะแนนเท่ากัน 7 part นี้นะคะ ถ้าทำได้หมดเนี่ยคะแนนเต็มคือ 990 คะแนนนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้ไปสอบเพื่อเอาคะแนนเต็มถูกไหมคะ บางคนต้องการแค่ 650 ต้องการ 750 ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสมี room ให้เราทำผิดพลาดได้ ถ้าครูแนะนำน้องนะคะ ข้อที่ยากที่สุดเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเลยก็ได้ อย่างเช่นนะ ถ้าครูจะบอกว่าเฮ้ยแกไม่ต้องสนใจทุกข้อนะ บางข้อตัดทิ้งได้คือตัดเลย และโฟกัสข้อที่ถูกต้องค่ะ ถ้าครูจะให้ตัดเนี่ยครูขอตัดข้อที่เป็น triple passage สุดท้ายนะคะเพราะว่ามันอ่านยาวตั้ง 3 passage แล้วก็ตอบคำถามเท่ากันและคะแนนเท่ากับข้ออื่นๆที่มันง่ายกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสับทีละ part เลยว่า ข้อสอบชอบหลอกเราอย่างไร แล้วก็เราจะวิธีการเนี่ยเอาชนะข้อสอบอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มจาก part ที่ 1 ค่ะทุกคนค่ะ part ที่ง่ายที่สุดคือ part photos หรือ part ของรูปภาพนั่นเองค่ะมีอยู่ 6 ข้อก็จริงนะคะแต่ว่าเราสมควรทำให้ถูกทั้ง 6 ข้อไม่พลาดเลยสักข้อนะคะเพราะว่าเป็น part ที่เราเนี่ยดูภาพแล้วฟังแล้วตอบคำถาม เอาข้อที่ถูกต้องเนี่ยเป็นคำตอบกันนั่นเองนะคะ หลักการง่ายมากค่ะ ข้อนี้มี trick นะคือ ถ้าข้อนั้นเนี่ยเป็นรูปภาพแล้วมีคนเป็นส่วนประกอบได้เรียนค่ะ ให้เราเนี่ยดูที่คนเป็นหลักแล้วก็ถามตัวเองว่า คนคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ค่ะ เป็น the man หรือ the woman ก็ได้นะคะทำอะไรอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็น present con คือ is am are บวก ing ตัวอย่างเช่น the man is playing football ก็กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ค่ะ อย่างเช่นภาพที่2เนี่ยเขาเฉลยว่า the man is sitting by the window แปลว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังนั่งอยู่ที่หน้าต่างนั่นเอง แต่ถ้าภาพนั้นนะคะไม่มีคนเลยค่ะ ส่วนใหญ่มักจะถามว่าอะไรถูกวางหรือวางอยู่ตรงไหนนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เห็นปะเป็นโต๊ะเรียงเป็นวงกลมนะคะเขาเฉลยเป็นอย่างนี้ค่ะ The chairs are arranged in a circle คือแปลว่าเก้าอี้เนี่ยถูกเรียงกันเป็นวงกลมเห็นไหมเห็นไหมคะ ถ้ารู้หลักเนี่ยไม่ได้ยากเกินไปเลยค่ะ part ที่ 1 คุณไม่ค่อยเป็นห่วงนะฮะ แต่เริ่มมาห่วง part ที่2เนี่ยนะคะ part 2เนี่ยเป็น part ที่หน้าตาข้อสอบจะเป็นแบบนี้นะฮะ คือทุกอย่างทั้งคำถามและคำตอบเนี่ยจะอยู่ในเทปในลำโพงหมดเลยนะคะ เรามีหน้าที่ฟังแล้วก็กากระดาษคำตอบให้ตรงกับข้อที่เราตอบได้เลยค่ะหนึ่งข้อจะมี A B C อยู่แค่3 choice เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้ครูดิวนะจะแฉกลลวงใน part นี้ค่ะที่เขาชอบหลอกกันนะคะ อย่างแรกค่ะคือคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า what when where why พวก WH word ทั้งหลายเนี่ย มักจะมีคำตอบที่แฝงมาเป็นคำว่า yes หรือคำว่า no เนี่ย ให้เราตัดทิ้งได้เลยค่ะ การถามว่าอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ย ต้องตอบเป็น exact answer เท่านั้นค่ะ คือจะไม่ตอบ yes หรือ no ถ้าได้ยิน yes กับ no ข้อไหนจงตัดข้อนั้นทิ้งไปซะที่เหลือไม่ต้องฟังเลยนะคะ อย่างเช่นถามว่า where are you going ก็ตอบว่า to the hospital ไม่มี yes หรือ no แค่นั้นเอง โอเคไหม ซึ่งคำถามพวก what when where why คือจะเยอะที่สุดในคำถามพวกนี้แล้วนะ อีกคำถามหนึ่งที่ชอบมาหลอกเราค่ะ คือคำถามที่เรียกว่า question tag นะฮะ question tag คือการที่เราจะมี tag ข้างหลังแบบนี้ค่ะเห็นปะอย่างเช่นนะฮะเขาบอกว่า you are sick, aren't you? You are sick, aren't you? คุณป่วยใช่ไหม หลักการง่ายๆค่ะ เวลาฟังเนี่ย question tag มันจะขึ้นเสียงสูงเสมอค่ะ You are sick, aren't you? ถ้าได้ยินคำว่า you หรือเสียงสูงขึ้นมาข้างหลังนะคะ มันคือคำถาม yes หรือ no แล้วนะคะ ให้เราเลือกคำตอบที่เป็นคำว่า yes หรือคำว่า no หรือคำว่า sure คำว่า of course not พวกนี้นะคะ สามารถตอบได้หมดเลยค่ะ อยากได้คะแนนต้องทำ part นี้ให้ถูกต้องมากที่สุดนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันสั้นและได้คะแนนดีด้วย มันจะเริ่มยากที่part 3 part นี้ค่ะ สังเกตหน้าตาไหมฮะ part ที่ 3 เนี่ยก็คือ conversations นะคะ หรือว่าการคุยกัน 2 คนค่ะ ซึ่งการคุยกันเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่อยู่ในเทปนะคะ ทุกคนจะได้ฟังพร้อมกัน แต่ว่าในกระดาษคำตอบหรือข้อสอบเนี่ยเราจะเห็นแค่แบบนี้นะคะ ซึ่ง conversation หนึ่งเนี่ยจะกินข้อสอบอยู่ 3 ข้อด้วยกันค่ะ ก็คือข้อ 32 33 34 เนี่ยมันคือ 1 conversation นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ของทุกคนคือ เรามักจะแปล choice ไม่ทันกันค่ะ ถูกไหม ไปสอบทีไรก็รู้สึกว่าฟังไปด้วยแล้วก็การแปลไปด้วยนะมันเป็นอุปสรรคอย่างมากครูดิวจึงสร้างกฎขึ้นมาอันหนึงค่ะ กฎข้อนี้คือให้เราแปลล่วงหน้าก่อน ครูดิวแล้วจะแปลเมื่อไหร่คะคำตอบคือให้เราเนี่ยแปลก็ต่อเมื่อเราจะเริ่มเข้าสู่part ที่ 3 ค่ะ แล้วจะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาอ่าน direction คือ part ที่ 3 ทั้งหมดเลยค่ะ เห็นปะประมาณ 4 บรรทัดนี้นะคะ เขาใช้เวลาประมาณสัก 16-17 วิค่ะ ในการอ่านทั้งหมดได้เลยค่ะ เราก็เอาเวลานี้เนี่ยมาแปลแล้วก็คิดในใจว่าข้อ 32 ถามอะไร 33 ถามอะไร แล้วก็ทดไว้ในใจค่ะ เพราะเขาห้ามเขียนเข้าไปในกระดาษคำตอบนะคะ
Part 3. Directions. You will hear some conversations between two people. You will be asked to answer three questions about what the speakers say in each conversation. Select the best response to each question and mark the letter A, B, C, or D on your answer sheet. The conversations will be spoken only one time and will not be printed in your test book. Questions 41 through 43 refer to the following conversation.
Thanks for calling Riverside Auto Repair. How can I help you? Hi, I got my car repaired last week and used your shuttle service to get a ride back to my office. Can you tell me why there's a service charge on my invoice for using the shuttle? I've never had to pay that before. Yes. Unfortunately, the cost of auto fuel has risen quite a bit, so the company now requires us to charge for the shuttle.
Well, I wasn't expecting that. I'm sorry we didn't inform you of this ahead of time. I'll waive the fee now. But please be aware that you have to pay for rides in the future.
ข้อสอบเนี่ยเราต้องฟังทีเดียว 3 ข้อนะครับเพราะว่ามัน run ยาวเป็น 1 conversation เลยค่ะ แสดงว่าเราต้องแปล เราต้องฟัง แล้วก็กาไปพร้อมกันเลยนะคะ ทั้ง 3 ข้อทีเดียวค่ะ ทีนี้ขอ remind นิดนึงว่าความยากของ part ที่ 3 เมื่อกี้เนี่ยที่เพิ่มมาจากข้อสอบ TOEIC แบบเก่ามาเป็นแบบใหม่นะคะคือเขาเนี่ยจะมีการเพิ่มรูปภาพมาด้วยค่ะ สิ่งที่เขาจะหลอกเรานะ อย่างเช่นภาพนี้แล้วกันเนาะดูภาพนี้เป็นภาพของอะไรคะภาพของแผนที่ เราจำไว้เลยนะ แผนที่หรือว่าเป็นรูปภาพเนี่ยมันจะมีการหลอกสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นแล้วกันที่ครูเจอบ่อยมากคือ เรื่องแผนที่เนี่ยเขาจะคุยกันในบทสนทนาว่า เจอกันตรงนี้นะ อย่างเช่นสมมติแล้วกันเนาะภาพนี้ค่ะ มีตึก 1 ตึก 2 ตึก 3 ตึก 4 นะฮะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยไปเจอกันที่ตึก 4 แล้วกันนะ ถูกปะแล้วเขาก็จะมีการเปลี่ยนใจ หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ทีหลังนะคะ ข้อสอบที่หลอกบ่อยที่สุดของแผนที่เนี่ย อย่างเช่นนะคะสมมติมีการคุยกันว่าจะไปหาแล้วกันเนาะนะคะ แล้วมีการถามว่าบริษัทเนี่ยจริง ๆ อยู่ตึกที่ 4 นะคะ แต่ว่าเขาถามว่าแล้วผมจอดรถที่ไหนได้ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยคุณจอดรถเนี่ยตรงตึกตรงข้ามได้เลยค่ะ มีที่จอดของเราอยู่ ซึ่งคำว่าตึกตรงข้ามเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเป็นตึกที่ 3 แต่คำตอบคือต้องเป็น building ที่ 3 ค่ะ แบบนี้เข้าใจไหมคะ มันจะหลอกเราด้วยการบอกว่ามีการสับขาหลอกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนคะ part นี้เนี่ยถ้าเป็นรูปภาพนะคะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคำตอบนิดนึงอาจจะถูกต้องกว่าค่ะ ทีนี้ครูดิวค่ะแล้วข้อไหนบ้างที่จะใช้รูปภาพในการตอบคำตอบคือง่าย ๆนะคะ รูปภาพเนี่ยหนึ่งรูปภาพจะใช้แค่ 1 ข้อใน 3 ข้อนี้เท่านั้นค่ะคำถามคือใน 3 ข้อนี้ต้องใช้รูปภาพหมดเลยไหมคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ 1 รูปภาพนะคะ TOEIC จะใช้แค่ 1 ข้อเท่านั้นนะคะในการตอบค่ะ หลักการง่ายๆ คือให้มองโจทย์ที่คำว่า look at the graphic ค่ะ ตรงนี้แปลว่าให้มองที่ภาพประกอบนะคะซึ่งจะมีแค่ข้อเดียวใน 3 ข้อเท่านั้น และข้อนี้สำหรับภาพนี้เนี่ยคือข้อ 69 นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่เหลือนะเราแค่ฟังแล้วตอบคำถามตามในเทปได้เลย มาต่อที่ part ที่ 4 ค่ะ ซึ่งเป็น part ที่ชื่อว่า short talks นะคะหรือการคุยคนเดียวแบบสั้นๆค่ะ มันจะเป็นการคุยแบบว่าทาง radio นะคะหรือเป็นประกาศต่างๆ หรือแม้แต่เป็นแบบว่าการรายงานอากาศเนี่ยก็เจอบ่อยนะคะ หลักการคือคล้ายๆกับ part ที่3เลยค่ะแต่เป็นแค่เราก็เปลี่ยนเป็นคุยคนเดียวแค่นั้นเองนะคะ วิธีทำข้อสอบเนี่ยใช้ part ที่ 3 ถอดแบบมาได้เลยค่ะ เพราะว่าข้อสอบไม่ต่างกันมาก แต่แค่เปลี่ยนจากการคุย 2 คนเป็นคนเดียวแค่นั้นเองนะคะ ก็ง่ายๆคือให้เราเนี่ยอย่างน้อยนะคะเวลาฟัง direction part 4เนี่ยเราต้องแปลข้อแรกคือ 71 ได้แล้วค่ะ ข้อ 71 สำคัญมาก ๆ เลยนะ เราต้องแปลให้ได้ก่อนข้อแรก มันจะเป็นการแปลไปเรื่อยๆจนถึงข้อ100ค่ะ ใช้ step นี้เหมือนข้อเมื่อกี้เนี่ย จนถึงข้อ 100 เลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังอ่าน part 4 direction อยู่นะคะ เราไปแปล 71 พร้อมกันเลยค่ะ เขาแปลว่า What type of business is being advertised? ธุรกิจไหนกันแน่กำลังถูกโฆษณาอยู่นะคะ ข้อ A คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ farmer นะคะ ข้อ B คือ fitness center ข้อ C เนี่ย medical คือการแพทย์ แล้วก็ข้อ D ค่ะ sporting good คือสินค้าเกี่ยวกับเรื่องการกีฬา แล้วพอมาถึงข้อ 71 เนาะเขาเริ่มพูดเนี่ยเราก็ฟัง แล้วกาได้เลยว่าจะตอบ A B หรือ C เพราะรู้คำถามล่วงหน้ามาแล้วถูกไหมแล้วแปลข้อ 72 73 เนี่ยไปพร้อมกันเลยนะคะ ระหว่างที่ฟังไปด้วยค่ะ หลักการเดียวกันนะคือ แปล ฟัง แล้วก็กาไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อสอบ part นี้เนี่ยจะจบที่ข้อ 100 นะคะ โดยที่จะมี part ยากคือจะมีรูปภาพประกอบเหมือนเดิม เหมือน part 3เมื่อกี้เลยค่ะ มองที่คำว่า look at the graphic เหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง 3 ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่ 99 ค่ะเห็นไหม look at the graphic ค่ะ ใช้ภาพประกอบในการตอบคำถามข้อนี้ด้วยนะ พอจบ part ที่ 4 ปุ๊บนะคะนักเรียนค่ะบรรยากาศคือเขาซึ่งเป็นผู้คุมสอบเนี่ยเขาจะเริ่มบอกว่า part ที่ 5 จะเริ่มเวลานี้ และจับเวลาไป 75 นาทีค่ะ และบอกว่าจะจบที่เวลาเท่าไหร่ และทุกคนจะรู้ค่ะ เพราะจะมีนาฬิกาใหญ่ ๆ อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะเริ่มจับแล้วว่าทำข้อสอบ part 5 ได้ แล้วก็เปิดข้อสอบ part 5 ทันทีเลยค่ะ ข้อสอบ part ที่ 5 เนี่ยทุกคนจะทำแบบเงียบ ๆ เลยนะคะ แล้วก็เราจัดการบริหารเวลาของเราให้จบภายใน 75 นาที ให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ โดยที่ part 5 นะคะจะเป็น part แบบนี้เลยค่ะ หน้าตามีอยู่ 30 ข้อนะคะ ซึ่งนักเรียนถ้าทำครบ 30 ข้อแล้วถูกต้องหมดเลยเนี่ย ได้คะแนนไปแล้ว 150 คะแนนเลยนะ มันเยอะมากนะคะ ความยากของ part 5 คือ มันจะสอบทั้ง grammar และคำศัพท์ค่ะครูดิวค่ะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าข้อไหนเป็น grammar ข้อไหนเป็นคำศัพท์นะคะ ถ้าสอบ grammar เนี่ยง่ายๆเลยค่ะ choice A B C D เนี่ยมักจะเป็นคำเดียวกัน เช่น open opening เห็นไหมคะ นี่คือ grammar หรือข้อนี้ค่ะ proposal propose พวกนี้เนี่ยเป็น grammar ทั้งหมดเลย แต่ข้อสอบของศัพท์นะฮะจำไว้เลยว่า A B C D เนี่ยเป็นศัพท์คนละคำ อันนี้ต้องใช้การแปลเข้าช่วยเท่านั้นนะคะ เราลองมาทำด้วยกันสักข้อไหมคะ เช่นข้อหนึ่งเขาบอกว่า York Development Corporation marked the ทุกคนคะ ถ้าใครเรียนคอร์สครูดิวมานะครูจะสอนว่าถ้าเจอคำว่า the นะคะ ให้บวกคำนามเสมอ ใส่คำนามเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ดูซิว่าข้อไหนเป็นคำนามให้กาข้อนั้นได้เลย เช่นข้อ A opens เป็น verb ข้อ B ค่ะ opening เป็นคำนาม ข้อ C เติม ed เป็น verb ช่อง 2 หรือช่อง 3 ค่ะ และเติม ly ข้อ D เป็น adverb นั่นเอง คำตอบจึงง่ายมาก grammar ไม่จำเป็นต้องแปลก็ทำได้แบบครูดิวค่ะ ข้อนี้ใส่ the และบวกคำนามตอบข้อ B boy ได้เลยแบบนี้นะคะ และข้อสอบ grammar และศัพท์เนี่ยนะคะมีทั้งหมด 30 ข้อค่ะ ไปต่อที่ part ที่ 6 ต่อนะฮะ part นี้เนี่ยเราจะเห็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะคือจะมี passage อันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีช่องว่างเนี่ย 4 ช่องว่างในกันค่ะ โดยที่ 4 ช่องว่างนี้เนี่ยมันคือ 4 ข้อข้างล่างนั่นเองนะคะ สิ่งที่ยากขึ้นของ The New TOEIC นะคะ คือเขาเนี่ยจะมีข้ออีกข้อหนึ่งเพิ่มเข้ามาคือสังเกตไหมฮะ จะมีข้อหนึ่งเนี่ยที่มันจะยาวกว่าเพื่อนนั่นคือการใส่ประโยคเข้าไปในช่องว่างนั่นเอง อย่างเช่นใน passage นี้เนี่ยมันคือข้อที่ 133 นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น part ที่เราจะต้องอ่านข้างหน้าและข้างหลังค่ะ เพื่อเอาประโยคนี้เนี่ยไปใส่ให้มันบริบทเนี่ยไปด้วยกันได้เป็นเรื่องเดียวกันค่ะ ส่วนข้ออื่นที่เหลือนะคะอีก 3 ข้อที่เหลือเนี่ยเราสามารถใช้ทั้ง grammar และคำศัพท์เติมคำเข้าไปได้ทันทีเลยค่ะสำหรับ part นี้เนี่ย trick ง่ายๆของครูดิวนะฮะที่จะทำข้อที่เป็นเติมประโยคได้เนี่ย ง่ายๆเลยค่ะ คือให้เราอ่านข้างหน้าและข้างหลัง ถ้าในเรื่องไปด้วยกันได้ พูดถึงเรื่องเดียวกัน ไม่นอกเรื่องเกินไปนะคะ ให้กาข้อนั้นอย่างเดียวพอ ถ้ามันนอกเรื่องอย่ากาเด็ดขาดครับ เพราะว่า TOEIC เนี่ยเขาจะยึดที่ความต่อเนื่องของเนื้อเรื่องเท่านั้นนะฮะ part ที่ 6 เป็น part ที่ครูดิวหวังมากว่าเธอจะทำข้อสอบได้ เพราะว่าเป็น part ที่เราเติมคำเฉยๆ แล้วก็มีถึง 16 ข้อด้วยกันค่ะ ถ้าคูณ 5 เนี่ย ได้เกือบเกือบ100 คะแนนเลยนะคะ เราจะมาโฟกัสที่ part ที่ 7 เป็น part ที่ยากที่สุดค่ะ คือ reading comprehension หรือว่าการอ่านแล้วก็ตอบคำถามได้นะคะนักเรียนค่ะ reading เนี่ยมันจะมีแบบ3แบบเลยนะ คือแบบ single passage ค่ะ คุณรู้สึกว่าไม่ยากเกินไป ทุกคนแค่อ่าน passage ค่ะ แต่ต้องอ่านไวๆนะคะ แล้วตอบคำถามข้างล่าง 2-3 ข้อ แต่สิ่งที่ครูเป็นห่วงอย่างหนึ่งของ single passage คือมันถูกเพิ่มเข้ามาใน the new TOEIC นะคะคือ chat หรือการสนทนากันในแชทนะฮะ ซึ่งรูปแบบปกติมาตรฐานคือ มันจะมีทั้งตัวของเป็นชื่อคนที่เป็นคนพิมพ์นะฮะ และมีเนื้อหาของมัน แล้วก็มีเวลากำกับว่าพูดถึงกี่โมงค่ะนะฮะ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เด็กจะหลงทางมากๆ คือจำไว้เลยนะว่าจะทำข้อสอบเรื่องแชทเนี่ย เราต้องดูนามสกุลของคนที่เป็นคนพิมพ์เท่านั้น เพราะ TOEIC เนี่ยจะไม่เรียกคนที่อยู่ข้างในนะฮะ เป็นชื่อแรกหรือ first name เด็ดขาดค่ะ อย่างเช่นคำถามข้อนี้เขาถามว่า at 12:27 p.m. นะฮะ what does Miss Fernandez เห็นไหม Fernandez คนนี้เป็นใครอ่ะ หลักการคือให้มองข้างบนค่ะ แล้วดูนามสกุลค่ะ ก็จะเป็นคนที่ชื่อว่า Nicole Fernandez แล้วยึดคนนี้ว่าเขาพูดอะไรในแชทนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยมองแต่ first name ค่ะ เป็นความคุ้นชินของคนไทยนะคะ แต่ว่าใน TOEIC เนี่ยจะไม่ถามเป็น first name เด็ดขาดค่ะ เราจะเห็นแค่ last name อย่างเช่นข้อนี้ค่ะ ยังไม่จบค่ะ single passage อีกแบบหนึ่งที่เขาออกข้อสอบแบบใหม่คือ เขาจะมีข้อสอบที่เป็นตัวเลขแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะดู choice ดีๆนะ มีแค่ A B C นะคะแล้วก็มีเลข 1 2 3 4 ข้อสอบอย่างนี้เนี่ยเห็นข้างบนไหมคะเขาจะบอกว่าเราสามารถเอาประโยคนี้เนี่ยไปวางได้ดีที่สุดในช่องว่างช่องไหน หลักการง่ายๆ คือให้มองว่าประโยคนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับ paragraph ไหนที่สุด ไม่นอกเรื่องเกินไป ให้อยู่ในเนื้อความเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งจะมีแค่ข้อเดียวเท่านั้นที่เหมาะสม เราก็กาข้อนั้นได้เลย ซึ่ง Single Passage เมื่อกี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 29 ข้อค่ะ ส่วนที่เหลือจะเป็น Double และ Triple แล้วนะคะ เราจะต่อที่ Double Passages ตัว Double Passages หรือว่าอ่าน 2 passage แล้วตอบคำถาม 5 ข้อนะคะ มันจะมีแค่ 2 Double Passages ค่ะ คือจะมีแค่ 10 ข้อเท่านั้นคือ 5 กับ 5 นะคะ ต่อไปเป็น Triple เลยนะคะ แต่ทุกคนคะมาดู Double นิดนึงค่ะนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงให้แบบปิดกลลวงของมันได้ ทุกคนคะถ้าเราดูคลิปนี้แล้วเนี่ย เราจะรู้ว่า layout ของการออกข้อสอบเป็นยังไง จะเฉลยให้ฟังค่ะ คืออย่างนี้ double เนี่ย เราต้องอ่าน2 passage ถูกไหมคือข้างบนอันนึง ข้างล่างอันนึงค่ะ ซึ่งมันจะยาวจะสั้นเนี่ย แล้วแต่ดวงที่จะเจอนะคะ แต่แน่ๆค่ะ ทุกคนฟังนะคะ ข้อสอบเนี่ยจะมีอยู่ 5 ข้อ ถ้าเรารู้หลักเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เราจะว่าเลยค่ะว่าข้อสอบ 3 ข้อแรกส่วนใหญ่นะคะ3ข้อแรกนะ มักจะเป็นการถามที่ passage ใคร passage มัน คือ1ถึง2ข้อแรกเนี่ยมักจะถามเป็น passage แรกนะฮะ แล้วข้อ 3 เนี่ยมักจะถาม passage ที่ 2 ส่วน 79 ข้อที่ 3 กับ 4 นะฮะ มักจะถามเป็นเอา2 passage มารวมกันค่ะที่จะตอบคำถามได้ แสดงว่าถ้าใครรู้หลักการนะฮะ แล้วก็รู้ว่า เอ้ย จริง ๆ เนี่ย ข้อแรกดูแค่ passage แรกก็ตอบได้แล้วเนี่ย เราจะทำข้อสอบได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะ แต่แน่ๆนะคะ ข้อหลังๆ เนี่ยต้องใช้2 passage แสดงว่ายังไงต้องอ่าน2 passage คู่กันเสมอ แล้ว2 passage นี้เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องในด้านใดด้านหนึ่งค่ะ อย่างเช่นนะข้างบนเนี่ยถ้าอ่านไวๆนะมันจะเป็นเกี่ยวกับการประกาศว่าจะมีการก่อสร้างนะคะ เพิ่มขึ้นในตึกเนี่ยแล้วก็จะมีการปิดแบบว่าทางเข้าทั้ง F ทั้ง G ค่ะ ส่วนข้างล่างเนี่ยมันเป็นประกาศของร้านที่อยู่ในตึกนั้นนะคะ ประกาศว่าเนี่ยถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้แบบว่าสติกเกอร์นะ ให้เธอเนี่ยรีบติดต่อกับฝ่ายนี้เลย มันจะมีค่าปรับต่างๆ จะมีการยกรถนะคะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเกี่ยวข้องในด้านใดด้านหนึ่งเสมอ แล้วก็ 2 อย่างเนี้ยมันจะมารวมกันเป็นความรู้เดียวกันค่ะ เพื่อตอบคำถามข้อ 79 หรือข้อ 80 นั่นเองโอเคไหมคะ และ part สุดท้ายนะคือ part triple passage เป็น part ที่ยากที่สุด และเป็น part ที่เราไม่ต้องทำถึงก็ได้ค่ะ ย้ำนะฮะ ถ้าไม่ต้องการคะแนนเต็มก็ part นี้ก็อาจจะกาดิ่งก็ได้นะ เหมือนจะแบบเหมือนครูดิวจะแนะนำไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วต้องการ 650 700 เนี่ย เราสามารถผิดได้เป็นหลายสิบข้อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 15 ข้อนี้ถ้าเราโฟกัสเวลาดีๆนะคะ เราสามารถโฟกัสให้ถูกต้องทั้ง Single Passage และ Double ให้ถูกต้องที่สุดเนี่ย คะแนนโอกาสจะได้มากกว่านั่นเองค่ะทียังไงเนี่ย เรามาดูซิว่า Triple Passage นะมันหน้าตาประมาณไหนค่ะ คือมันจะมีอยู่ 3 passage คือ 1 2 และ 3 ต่อเนื่องกันเลยค่ะ แล้ว3 passage นี้เนี่ยเราจะตอบคำถามแค่ 5 ข้อเท่ากับ double passage เมื่อกี้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าข้อหนึ่งเนี่ยมันยากกว่า แต่ถ้าคะแนนเท่ากันเนี่ยเราควรจะเทเวลาไปที่ part ไหนเราก็ต้องชั่งใจเองแล้วกันเนาะนะคะ หลักการเดียวกันค่ะ Double passage เนี่ยข้อแรก ๆ จะเป็น passage ใคร passage มันนะคะ อ่าน passage ที่ 1 ก็ตอบข้อ 188 หรือเปล่านะคะ แล้วก็ข้อหลังๆเนี่ยค่อยใช้ passage เอา2 passage เนี่ยมาใช้ตอบข้อหลังๆ เหมือนกับ double passage เมื่อกี้เลยค่ะ ซึ่ง triple passage เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ 15 ข้อนะคะ เริ่มจากข้อ 186 นะคะ ยาวจนถึงข้อ 200 แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งพอเวลามันจบเนี่ยทีมงานนะคะเขาก็จะให้ทุกคนเนี่ยวางปากกาเลยค่ะ เพราะเราจะเอาเวลาเป็นหลักค่ะ เราอาจจะทำให้ถึงข้อ 200 นะคะแต่ทีมงานจะบอกว่าคุณต้องวางปากกาเดี๋ยวนี้ค่ะ เราต้องวางทันทีไม่งั้นจะถือว่าทุจริตในการสอบนะคะ จบแล้วนะฮะสำหรับการบอกเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการทำข้อสอบ TOEIC ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยครูบอกเลยว่าเวลาครูดิวมีน้อยมากๆในการอธิบายแต่ละอย่างนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแค่การรีวิวแล้วก็ให้เรารู้ว่าต้องระวังด้านไหนบ้าง ไม่ได้ลงลึกที่ข้อสอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครดูคลิปนี้จะได้ไอเดียทั้งหมดในการว่าเตรียมตัวอย่างไร แล้วก็รู้ข้อสอบมีกลลวงแบบไหนค่ะ แต่ถ้าใครนะฮะจะต้องสอบจริงๆเนี่ยเราต้องเรียนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ถ้าใครอยากเรียนลึกลงไปเนี่ยครูดิวแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ ของครูดิวเองนะคะ คือคอร์ส TOEIC 2024 นะคะ 2024 ล่าสุดเลยนะคะ คอร์ส TOEIC เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 เล่มด้วยกันนะ คือเล่มชมพูเนี่ยจะสอนเรื่อง grammar เรื่องคำศัพท์ และการเตรียมตัวเพื่อ listening ค่ะ แต่เล่มส้มเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ใช้สอบอย่างเดียว และสอบครบ 7 part พร้อมกับเทคนิคต่างๆในการทำข้อสอบให้เร็วมากขึ้น และการันตีผลที่ 750 คะแนนทุกคนแน่นอน โดยที่เราเนี่ยจะได้เรียน grammar ปูพื้นฐานตั้งแต่ต้นเลยค่ะ คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่เก่ง grammar ก็สามารถเรียนได้แน่นอน เพราะครูดิวเนี่ยมีทั้งกลอนและเพลงนะคะ แล้วก็มีการสรุปทุกบทเนี่ยให้เรียนจบไว ทั้งคอร์สเนี่ยสามารถเรียนจบได้ภายใน 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนค่ะ หรือถ้าใครมีเวลามากกว่านั้นเนี่ยเราก็มีคอร์สให้เราเลือกแบบ 3 เดือน 6 เดือนถึง 1 ปี ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ใครจะเรียนแบบสั้นหรือแบบยาวเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาบอกครูดิวได้เลยค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะ ดูจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนักเรียนขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับครูดิวและทีมงานด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจอย่างมากให้กับพวกเราในการทำคอนเทนต์ดีๆให้กับเราได้ดูต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะ
ไฟล์ PDF เก็งศัพท์ TOEIC ออกสอบบ่อย 500 คำ by ครูดิว มาพร้อม planner วางแผนจำศัพท์แม่นใน 30 วัน มีแบบฝึกหัดทวนศัพท์ และแบบฝึกหัดเสริม ทำซ้ำๆ ยังไงก็จำได้ ศัพท์ดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง แค่ 99 บาท คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลย
Open Durian. Yay!